ตรงนี้ก็เป็น พ่อปู่สำเภาทองนะครับช้างพลายนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แสดงความเสียใจกับช้างเจ้าของช้างที่ล้มด้วย
เป็นอะไรที่ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ผ่านจุดๆนี้มาแล้ว
ใช่นะคะ ของเรายังเสียยังไม่ถึงสองเดือนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว ช้างเชือกนี้มีความสำคัญกับเราอย่างไรนะคะ
แมคโครนี้จะเอามายกช้างขึ้นนะครับ ช้างเพิ่งเสียไปประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เนื่องจากว่าชรา เขาชรา
ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ เพราะผมเกิดมาเห็นแบบนี้แล้ว
อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ ถือว่าชราแล้วแหละ แปดสิบเจ็ด ปี งาเนี่ยก็จะประมาณ สองเมตรกว่านะครับ นี่เขาต้องเอางาออกก่อน ยางรถนี้ใช้รอง ยกเขาขึ้นแล้วเอาเขานอนบนยางรถ อืม นี่ครับ ดูตรงนี้นะครับ ขมับเนี่ย เขาจะยุบลงไปตรงนี้เห็นไหม ยุบลง เนื่องจากว่าแก่ แก่ครับ ถ้าเป็นช้างวัยรุ่นนะเห็นไหม อ่า นี่นี่นี่ หัวจะไม่ยุบนะ เห็นไหม อ่า ตรงนี้ฮะ ถ้าแก่ปุ๊บ คือมันจะหนังอ่ะ มันจะเข้าไปติดในกระดูก อืม พอแก่ปุ๊บ เป็นเลย งาสวยมากครับ ผมจะพาไปดู ควานช้างเข้าช้าง ที่ โดนทำมาหมาดๆเลยนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากควานออสควานออส ลำดับถัดไปนะครับเขาก็จะ ทำการถอดงาครับ เจ้าของช้างนะทำการถอดงาเก็บไว้ ครับ คือถามว่าถมทั้งงาได้ไหมได้ แต่ถมไปแล้วจะมีคนไปขุดเหมือนเดิม นะจะมีคนไป ขโมยขุดขึ้นมา ครับทางที่ดีคือให้เจ้าของงานะ ทำการถอดงาออกมาครับส่วนกระบวนการถอดงานั้นเราก็ไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ เพราะว่าครับ เป็นภาพที่ค่อนข้าง ไม่น่าดูเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วย ครับ แก๊งแก๊งถอดงามาแล้ว ไปดูใกล้ๆนะ งาค่อนข้างใหญ่นะ
นี้เรามานะครับผม
ลิ้นนี่ม่วงเลย
นี่นะครับ
เมื่ออยู่ขายแล้ว
งาจังเมตรนะเป็น
งานเนี่ยนะ
สองเมตรกว่า
ประมาณสองเมตรกว่าจะผ่าน อะไรอยู่ตรง ตะกี้มันวัดเมื่อกี้มันเป็น เนี่ยมัน
ปู่สำเภาทองนะครับ
ยาว
ลมลมตอนกี่โมงครับพ่อควาน
งานต่อไป เมื่อกี้
ลมเมื่อกี้ผม ที่ลมหายใจเมื่อกี้เหรอครับ
ลมตัวเช้า
ตอนนี้ก็เป็น พ่อปู่สำเภาทองนะครับช้างพลายนะครับรอทำพิธีนะครับผม รอ
โอ้
งาน่าจะอยู่สองเมตรกว่าครับ สองเมตรห้าสิบได้เลย น่าอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ
นั่นแหละ
แตกลายงา
ความยาว
สวยมากเลย
ความยาวของงานะครับ
ฝั่งนี้ยาวกว่า
ว่า
ฝั่งนี้ยาวกว่าเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้เสียดสี
ปู่ สำเภาทองนะครับเป็น
ใช่ปะ
ฝั่งฝั่งซ้าย
คนที่เริ่มชรานะครับผมไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนแต่อย่างใดนะครับผม
นะครับฝั่งซ้ายจะสั้นกว่า เนื่องจากว่า
วัยเกษียณนะครับอายุประมาณแปดสิบเก้าบวกกัน
โดน โดนทรายโดนหิน
แปดสิบกว่าเก้าสิบเลยนะ
ประมาณเก้าสิบเลยนะครับ
ชาวตัวนี้
อายุไม่แน่นอนนะครับผม ชราครับ ชรา ปู่ทองก็จะเป็นพ่อพลายพ่อแรงนะครับแล้วก็ พลายมา
ครับ
มันชู
ทั้งพลายมาชูนะครับทั้งพลายแดงที่
นี่ฮะ ยุบ เถาแห้งเนาะ
ทองแห้งมันนี่ใส่น้ำไปกินนี่เลยนี่
ฮะ
ใส่น้ำไปคันหนึ่ง
ใส่น้ำได้ขันหนึ่งเลย
<coughs> เผาแห้งเลย
นี่คือเป็นกะโหลกเลยนะเนาะ นี่ก็เป็นกะโหลกเลยนะ
เป็นกระโหลกอันนี้เป็นหนังหนังหุ้มกระโหลกตัวนี้ หนังหุ้มกระโหลกแล้วหนังหุ้มไม่มีเนื้อ
แล้วงางาถึงไหนงาถึงนี่
ใต้ตาเลย
อ๋องาอยู่ใต้ตา
อะไรนะ ฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะแถวนี้แหละ
เขาน่าจะ ฝังพ่อปู่ไว้บริเวณสวนนี่หรือไม่ครับ
กระบวนการนะครับหลังจากที่ถอดงาเสร็จแล้ว เขาก็จะเอาแมคโคร ครับยกขึ้นใส่รถเทรลเลอร์ถ้าไปถมที่วัดนะ แสดงความเสียใจไปยังครอบครัว ของเจ้าของช้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช้างเชือกนี้ น่าจะ เป็นช้างคู่บารมี ของต้นตระกูลเลยเพราะมีอายุค่อนข้างที่จะ เยอะ อายุเยอะมากแปดสิบเจ็ดปีครับ แก่คุณตาอีกนะ แก่คุณตาอีก นี่ก็เป็นช้างที่ผมชอบอีกเชือกหนึ่งเนาะชื่อว่าทองแดง พลายทองแดง ช้างที่หน้าตาหล่อมากงาใหญ่ หล่อ ส่วนเชือกนู้น มะฮูพี่น้องว่าว่าชื่ออะไรไม่รู้ มันก็เป็นช้างตัวผู้เหมือนกัน มันน่าจะเป็นช้างพิการ ครับ โอ้ โล่งสางเล่านี่สางจักโตนี่ สางก็สีลายตัวนี่เป็นสีดอ เป็นช้างเพศผู้เหมือนกันครับแต่ว่า ไม่มีงานะมี ที่มันเป็นงาเล็กผิดปกติ อืม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเด้อสวัสดีจ้า